แจกเงินล่าสุดอัปเดตแล้ว คุณพ่อคุณแม่ฟังด่วนต้องทำอะไรบ้าง รับเงินเมื่อไหร่เตรียมเคาะปลายเดือนตุลาคมนี้ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารล่าสุดในวันนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดจากทางคุณอนุวัตรจัดให้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านสำหรับใครที่รอรับเงินนะคะ การแจกเงินล่าสุดจากทางรัฐบาลก็ใกล้ได้รับกันแล้ว และรายละเอียดเป็นอย่างไรต้องทำอะไรกันบ้างหรือฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่ามีอะไรล่าสุด ซึ่งทางคุณอนุวัตรจัดให้นะคะ ก็ฝากแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งถ้าหากใครนะคะมีความคิดเห็นหรืออยากเสนอแนะอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากสอบถามสำหรับการจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ กลุ่มเปราะบางที่เป็นกลุ่มย่อยสามกลุ่มนะคะ ก็คือผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดนั่นก็คือเงินอุดหนุนบุตรเงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึงหกปีนั่นเองนะคะ รวมไปถึงการอัปเดตข่าวสารกลุ่มการจ่ายเงินจากทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินอสมนะคะ ที่ทางช่องนะคะเกาะติดมาฝากพ่อแม่พี่น้องอสมอสสและเตรียมรอรับฟังข่าวดีกันได้เลยกลุ่มนี้รอรับเงินเพิ่มนะคะสำหรับเงินค่าป่วยการ หนึ่งพัน บาทเพิ่มเป็น สองพัน บาท จะโอนเงินเข้าให้บัญชีอย่างไรอะไรเมื่อไหร่นะคะ เดือนไหนได้รับจริงๆนะคะ ในส่วนของการเพิ่มเงินนะคะ ก็คอยติดตามทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาแจ้งนะคะในส่วนของกลุ่มเกษตรกรก็เช่นเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ คอยเกาะติดข่าวสารสำหรับเงินประกันรายได้ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกินครัวเรือนละ สองหมื่น บาทนะคะ ซึ่งก็ติดตามข่าวสารนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรด้วยเช่นกันทุกกลุ่มเลยนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดสำหรับการแจกเงินล่าสุดจากทางคุณอนุวัตรจัดให้นะคะ ก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ้าวทุกคนครับมีความคืบหน้าของการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ความคืบหน้านี้ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำไมคุณอนุวัฒน์ต้องบอกวันที่ด้วย เพราะมันจะมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งวันนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอีกแล้วฮะ คืออะไร คือจริงๆวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ตั้งมาสี่คณะด้วยกัน เอาง่ายๆสรุปง่ายๆนายกเป็นประธาน และทั้งสี่คณะมีความสำคัญยังไง มีความสำคัญมาก เพราะสี่คณะนี้จะดูตั้งแต่เริ่มโครงการคือต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ อนุกรรมการเนี่ยประธานน่าจะเป็นคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ตั้งขึ้นมาเพื่อดูไปศึกษาสิว่าตกลงแล้วเนี่ยกรอบระยะเวลาแล้วรายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไง หลายคนกำลังสนใจเรื่องของรายละเอียดและถามผมเข้ามาเยอะ รายละเอียดมันโอ้โหมันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย คืออย่างนี้สิ่งที่หลายๆคนกำลังถามแล้วสะท้อนไปถึงรัฐบาลคือระยะเวลาระยะทางเอาระยะทางก่อนอะระยะทางในการใช้ที่บอกตอนแรก สี่กิโลเมตร ตอนนี้คุณจุลพันธ์บอกแล้วว่าขยายแน่นอน แต่อนุกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยจะไปศึกษาว่าขยาย ขยายเนี่ยให้กี่กิโลเมตร เป็นอำเภอได้ไหม เป็นจังหวัดได้ไหม นี่ฮะ แล้วก็เสนอให้ท่านนายกเคาะฟันธงเลยว่าขยายขยายเท่าไหร่อะความสำคัญของคณะกรรมการนะ แล้วคณะกรรมการชุดนี้สี่คณะเนี่ยตั้งขึ้นมาดูตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ ต้นน้ำก็คือวางโครงสร้างของโครงการ แจกเงินเป็นยังไง วัตถุประสงค์เป็นยังไง มีการทุจริตไหม ไปจนถึงปลายน้ำก็คือสิ้นสุดโครงการ ยังคงย้ำแนวทางเดิมคือระยะเวลาในการใช้เงินให้แค่หกเดือนเท่านั้น เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น หกเดือนเท่านั้นนับตั้งแต่มีการแจกเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต ไม่ใช่เงินสดนะ ย้ำว่าเขาไม่ได้แจกเงินสดนะ แต่เป็นเงินดิจิทัล ยังคงย้ำว่าเป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนเหมือนเดิม เอาเดี๋ยวงงอีกบล็อกเชนยังไม่ต้องอธิบายตอนนี้อ่ะรู้แค่ว่ามันเป็นบล็อกเชนยังไม่ต้องลงทะเบียนยังไม่ต้องทำอะไร นอนอยู่บ้านรอฟังคณะกรรมการสี่คณะนี้เขาสรุปก่อน เบื้องต้นก็คือระยะทางสี่กิโลขยายแน่นอน เป็นอำเภอเป็นจังหวัดเดี๋ยวเข้าไปว่ากัน แต่ระยะเวลาการใช้หกเดือนเหมือนเดิม อ้าวแต่ทีนี้วันนี้ถ้าฟังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ก็บอกว่าน่าจะเริ่มต้นตอนแรกที่ท่านนายกบอกประมาณกุมภา แต่คุณจุลพันธ์ซึ่งน่าจะเป็นประธานคณะอนุกรรมการเนี่ย อาจจะขอขยับ ขยับไปสักหนึ่งเดือนได้ไหมเพื่อให้ทุกอย่างมันพร้อมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยขยับไม่ขยับ ต้องอยู่ที่ท่านนายกเพราะว่าคณะกรรมการสี่คณะก็ต้องไปศึกษาแล้วเสนอท่านนายกว่าเฮ้ยที่ท่านนายกประกาศไปไว้หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดเนี่ย มันยังเป็นไปตามกรอบนี้ไหมหรือจะขยับไปอีกหนึ่งเดือนอันนี้เป็นข้อเสนอนะยังไม่ได้ข้อสรุปนะถูกไหมฮะและที่สำคัญก็คือถ้าฟังจากคุณจุลพันธ์เนี่ย เรื่องของการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของข้อกฎหมาย อ่ะเนี่ยคืบหน้าประมาณนี้และที่สำคัญคนที่เป็นผู้ขายฟังดีๆฮะคนที่เป็นผู้ขายคนที่เป็นผู้ขายใครไม่ได้อยู่ในระบบภาษี ก็คือไม่ได้จดภาษีอ่ะคนที่เป็นผู้ขายเองถ้ามีคนมาซื้อร้านคุณคุณไม่มีระบบภาษีคุณก็ต้องนำเงินนั้นไปใช้ต่อนะคุณขึ้นเงินไม่ได้นะ คุณต้องนำเงินนั้นไปใช้ต่อเพื่อให้มันเกิดการหมุนเวียนหมุนเวียนไปไหนหมุนเวียนไปอยู่บริษัทที่ จดภาษีหรือร้านค้าที่จดภาษีแต่รายละเอียดต่างๆเนี่ยต้องบอกทุกๆคนว่า มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกนะเพราะอันเนี้ยสามตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก คืบหน้าก็คือตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสี่คณะท่านนายกเป็นประธานแล้วสี่คณะไปทำงานมา แล้วประมาณสามสัปดาห์สามสัปดาห์เขาจะไปประชุมโน่นนี่นั่นอะไรกันแล้วต้องได้ข้อสรุปให้เสร็จนะสี่คณะเนี่ยทุกๆอย่างที่คนถามมาเนี่ยเสร็จประมาณตุลาเนี่ย ตุลาเนี่ยปลายตุลานี้ต้องเสร็จเพื่อเสนอนายกในการเคาะแล้วก็เดินหน้าโครงการนี้ต่อมิฉะนั้นแล้วตอนนี้ทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหรือเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นรอฟังข่าวแล้วกันเดี๋ยวผมมาสรุปง่ายๆสั้นๆให้ฟังนะโอเคนะทุกคนแชร์ได้นะครับ
และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารอัปเดตล่าสุดเลยนะคะ รอรับเงินกันได้เลยนะคะ ได้จริงๆแน่นอนนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งก็เตรียมเคาะปลายเดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะ ก็ตื่นเต้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านจะได้รับวงเงินเยอะเลยทีเดียวเป็นครั้งแรกเลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนี้นะคะ สามารถใช้ได้แบบเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะคะ ซื้อรถซื้อโทรศัพท์หรือสามารถซื้ออย่างอื่นด้วยได้เช่นกันนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆแต่ในส่วนของทองและก็ใช้หนี้นะคะ ก็ใช้หนี้ไม่ได้นะคะ ส่วนทองนะคะ ต้องรอฟังความชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังก่อนว่าใช้ซื้อได้หรือไม่นั่นเอง วันนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ